กระเป๋า LV10 2.0 โดย 5.11 จะเป็นยังไง เดี๋ยว Valor จะพาไปดูกันนะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นที่พัฒนามาจากรุ่น 1.0 ที่เคยขายมาก่อนอันนี้ หน้าตาจะดูเหมือนกันแต่ต่างที่ฟังก์ชันนั่นเองนะครับผม ตัวนี้เป็นกระเป๋าแบบสะพายไหล่นะครับผม พอถึงเวลาใช้งานเนี่ยสามารถที่จะปรับได้ง่ายๆนะครับผม ฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้นมาคือตัวนี้ฮะ เริ่มต้นเลยเราทำการปลดไวตัวนี้นะครับผม ถ้าต้องการคลายสายดึงมาตรงๆ ถ้าต้องการกระชับดึงเข้ามาแบบนี้ ได้ระยะที่ต้องการกดล็อกแบบนี้นะครับผมง่ายๆเลย ถึงเวลาเราหยิบใช้งานมาตัวนี้ออกแบบมาเป็นแบบ center line ก็คือของทุกช่องทุกอย่างจะเข้าถึงจากตรงกลางของผู้ใช้งานเท่านั้นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันทีละส่วนเนาะต่อมานะครับผมตัวนี้ด้านใต้นะครับผมตัวนี้จะมีส่วนของตัวช่องใส่ของเพิ่มเติมนะครับผมจะใส่ร่มหรือใส่ขาตั้งกล้องเพิ่มเติมก็ใส่ในช่องนี้ได้ด้านล่างนะครับตัวช่องหลักมีดังนี้ครับเริ่มต้นเลยคือช่องกระเป๋าด้านหน้านะครับผมมีช่องกระเป๋าด้านหน้า 1 ช่อง ต่อมามีช่องกระเป๋าสำหรับใส่แว่นตาอีก 1 ช่องนะครับผมต่อมาเป็นกระเป๋าช่องหลักแบบนี้ พอถึงเวลาเราเปิดใช้งานมาแล้วเนี่ยจะมีแถบ Velcro ตำแหน่งนี้มีช่องขนาดใหญ่มีช่อง Organize ใส่ของ EDC นะครับผมมีกระเป๋าขนาดเล็กแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้เป็นช่อง Conceal Carry ด้านหลังสุดอีกทีนึง เมื่อเราทำการเปิดซิปออกมาก็สามารถจะใส่พวกซองปืนแบบนี้ตรงนี้ได้เลยนะครับผมและนี่ก็คือกระเป๋า LV10 นะครับผมเวอร์ชัน 2.0 ถ้าใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ Valor Tactical Store ทุกช่องทางครับผมขอบคุณครับ